ศูนย์จำหน่าย KO ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะป๊อกก็จะมาให้ความรู้นะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเลือดจางนะคะ ผู้ที่มีอาการนะคะวูบบ่อยบ้านหมุนปวดหัวนะคะ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ สุขภาพอ่อนเพลียนะคะ หรือส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกโลหิตจางนะคะ เลือดข้นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น KO นะคะ KO ช่วยในเรื่องของการดีท็อกเลือดนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะ ต้องการที่จะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ก็โทรมาหาป๊อกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0993951448 หรือ 0949822454 ค่ะป๊อกยินดีที่จะให้คำปรึกษาและแนะนำวิธีการทานที่เห็นผลที่สุดค่ะ